เนี่ยอยู่กันไม่ไหวเลยอันขึ้นวันก่อนได้พวกแกโยโย่กันก็ออกนวดเด็ดกลางหน้าเนี่ย
นวดก้อย
ค่ะไม่เอาแต่เบื่อลำบากต้นว่า
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยคนมาจีบลุยปะบาดูว่าเป็นไงเป็นจ้างวิทยุโฆษณาปฏิญาณไว้แล้วว่าตาเหลือกับพวกแล้วก็โยแต่สวนไม่ยอมเอาเคยยอมต้นปะนั้น
ยอมต้น
ค่ะ
เหลือกันนานใช่ไหม
ไอ้ควันเตียง
อ่าต้นจังแล้วนะ
ทำตายต้นไม่ไว้ก็ได้หลานคนมากเมื่อคืนนี้นะ
ขอบคุณมากพี่น้องมามาก
ค่ะเห็นปีมาแต่ไหนอันหลาน
พี่โยไม่ไกลโยกลางกล่องหอยโค้ง
อ๋อเห็นรอบบ้านป่าไหนล่ะ
นั่งเลิกคนในตอนนบ
เนี่ยไปไหนต่อมั่งแต่เดี๋ยว
ไปน้อยรับบานล่ะ
อ๋อเนี่ยไม่ใหญ่ยุ่งไรเด้อ
ไม่
อ๋อคนตกไม้บ้านตึนนั่งนี่
ตกพึ่งแรงวันนี้แหละ
เนี่ยยินไหม
แต่ตามใจอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ตามเลยแบบนั้นเดี๋ยวไปไหนต่อมั้ง
อ๋อว่าไม่ไปไหน
ฉันไม่ใจรอบบ้านตกเลย
อ๋อเห็นว่าอยู่หัดใหญ่หน่อย
ไม่รู้อยู่หาดใหญ่ในวันไหนหาดใหญ่เลยเดี๋ยวลืมลืมเลย
ไอ้ไรก็
ใจรอบตกเลยบ้าน
จะอยู่กี่คนล่ะที่บ้าน
ไม่ใกล้นี่ยังแต่จานนี่ไม่ใช่ยังใกล้ไปเที่ยวอะ
ปีคนใจจึงนองกันคนยิงทีนี้เราคนยิงไปบ้านเออเราคนใจไปบ้านคนยิงกลางค่ำกลางคืนมันน่าเกลียดเผื่อนมันแล่มันไม่ได้
ใกล้ว่าไม่ได้ได้ไม่ได้มันขึ้นอยู่ที่ฉันนี่แต่ฉันว่าได้ก็ได้เลยอันรู้กว้างเลยมั้งไหม
ไอ้ไร
อันพอเข้าใจเลยมั้งไหม
ไม่เว้ย
พอไม่เข้าใจได้เลย
เออ
ร้อยนะตึนนะมันรถบดปูนนั่นนะ
ใจอ่ะ
โบเลย
ไอ้ควาย เนี่ยเต็มนับตื้อควายไปแล้วไอ้บานี่ บุยใต้เอิง ไอ้ข้าวใจไรปึ๊ด น้องอยู่มาได้ในปีรู้จักเป้จัน บ้านปีอ๋อแม่ดงอยู่อัน ตอนเดียวปีไปตรงเอง
น้องจำตั้งลบเองได้เลย
อ๋อ คดีกันลบเองโตก็ไม่ปักไปตรง
ลืมเลยนะ
อ๋อ ปลิวปลิวให้ปลิวโจ้ โรยบองล่า แม่มเคยจงหลกดุมคาดกู อ๋อ แม่มจูดใจลังกู บาด
พี่เจอเปิดกับน้อง
ครับ ใจน้องได้ก็ปีปีเลี้ยง